วันเสาร์นี้เนี่ยทุกคนครับดูจากโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลแล้วเนี่ย น่าสนใจครับหลายๆคู่หลายๆลีกหลายสนามเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลีกวันลีกทูหรือว่าจะเป็นฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกโซนอื่น ก็น่าสนใจอยู่ดีครับแต่สิ่งที่ผมเอามาฝากวันนี้เนี่ยผมบอกเลยครับว่า ผมดูจากปัจจัยและก็ภาพรวมต่างแล้วครับ มีโอกาสที่เกมนี้เนี่ยเขาจะบุกมาเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดครับ มากกว่าสองลูก และก็สามลูกสี่ลูกด้วย เพราะวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเอื้อเขาหมดเลยจริงๆไอ้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นคู่ไหนครับพี่รอติดตามได้เลยในคลิปนี้ครับและส่วนเราทางตัวอื่นอยากได้เพิ่มเติมที่มากกว่านี้ครับแค่พี่ลองเปิดใจครับและตามมาครับแค่ปัดขวาครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีคำอธิบายครับและใต้คำอธิบายครับจะมีช่องทางเข้าอยู่ครับพี่จิ้มตรงทางเข้าครับเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันครับตัวเน้นจัดหนักครับตลอดทั้งวันครับสายสดตลอดทั้งวันครับหรือจะเป็นตัวเน้นกดแน่นอนเนี่ยที่ผิดพลาดยากมากจริงๆตลอดทั้งเดือนครับแค่เปิดใจเท่านั้นโลกพี่ก็เปลี่ยนครับแถมตอนนี้เนี่ยค่าเข้ากลุ่มเนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายในการเข้าหมู่บ้านเนี่ยไม่มีนะครับไม่เสียนั่นเองเอาเป็นว่าเปิดใจตามมาครับอย่างที่บอกครับโลกก็เปลี่ยนนั่นเองทุกคนครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยหนึ่งคู่ครับที่ผมเกริ่นเปิดหัวไปครับวันนี้เนี่ยเราไปเริ่มกันเลยครับ วันนี้เราไปกันที่ฟุตบอลโลกครับรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกทุกคน ตอนห้าทุ่มตรงครับอยู่ที่คู่ของอาร์เมเนียครับทีมอันดับที่หนึ่งร้อยห้าของโลกครับ วันนี้พวกเขาเปิดบ้านครับรับการเยือนด้านของทีมชาติโปรตุเกสครับทีมอันดับที่หกของโลกนั่นเองทุกคน ไปดูทางฝั่งทีมชาติอาร์เมเนียกันก่อนครับเจ้าถิ่นครับ ฟอร์มของพวกเขาเนี่ย ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ นี่ผมนับแค่เอาแค่กลางๆพอนะครับ เพราะถ้านับจากสิบเกมที่ผ่านมาของเขาเนี่ย ทีมผู้เล่นชุดนี้เนี่ยผลงานเนี่ย ติดไปทางเสมอกับแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับ แทบจะมองไม่เห็นเกมที่พวกเขาชนะเลยครับแต่มันมีอยู่เกมหนึ่งทุกคนจากสิบเกมหลังสุดที่ลงเล่นในนามทีมชาติเลยครับ ปัญหาหลักหรือว่าปัญหาใหญ่ของอาร์เมเนียชุดนี้เลยครับ นั่นคือเกมรับครับที่บอกตรงๆว่าพูดตรงๆจากใจเลยนะว่าอ่อนครับ และก็อ่อนประสบการณ์ด้วยครับ เสียประตูเนี่ยค่อนข้างง่ายมากๆจริงๆแถมช่วงหลังเนี่ยเจอทีมใหญ่ครับก็มักปล่อยไหลไปเลยอ่ะเข้าใจไหมทุกคน เสียประตูเยอะจริงๆครับนับแค่คร่าวๆนะเอาแค่สี่เกมล่าสุดครับรวมเกมกระชับมิตรใน นามทีมชาติชุดนี้ครับ โดนยิงไปมากถึงสิบสี่ลูกจากสี่เกมที่ลงเล่นล่าสุด โอ้โหทุกคน <laughs> เยอะมากจริงๆนะครับ แม้ว่าสถิติเนี่ยเวลาเจอกับโปรตุเกสในช่วงหลังครับของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีก็จริงครับแต่ด้วยมาตรฐานเนี่ยที่มันต่างออกไปครับณปัจจุบันของทั้งคู่ ต่างดีครับและก็ต่างมากด้วยครับผมมองว่าโปรตุเกสเนี่ยที่ฟอร์มร้อนแรงครับ และก็กำลังมั่นใจเนี่ยจากการคว้าแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกที่ผ่านมาครับเกมรุกเขาหลากหลายครับเกมรับเหนียวแน่นอีก ระบบก็ดีครับแท็กติกก็เยี่ยมครับขุมกำลังตัวผู้เล่นในเกมนี้เนี่ยมาทุกตำแหน่งยวนครบพร้อมหน้าพร้อมตาครับแถมกำแพงที่เปิดออกมาวันนี้เนี่ยก็ดูจะเปิดเอื้อ โปรตุเกสแบบหน้าเดียว แถมไม่พอครับมีการขยับปรับไหลขึ้นให้เขาเนี่ยอารมณ์มันจะคล้ายๆกับคู่อิตาลีหน่อยทุกคนครับแต่คิดว่าขุมกำลังของโปรตุเกสน่าจะดีกว่าครับแนวรุกไอ้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีโอกาสสูงเลยครับที่ทัพฝอยทอง จะบุกมาครับเอาชนะด้วยสกอร์ที่ขาดครับมากกว่าสองประตูอย่างแน่นอนครับจากสถิติเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะย้อนแย้งหน่อยครับเพราะว่าหาเกมชนะขาดของโปรตุเกสยากมากจริงๆแต่ว่าปีใหม่นี้เนี่ย อาร์เมเนียเขาผลงานแบบนี้โปรตุเกสโดดมาแบบนี้ ก็เลยคิดว่ากับการมาเจอกันแบบนี้ครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเสร็จทางด้านของบอลที่มันมีโมเมนตัมมากๆกับทีมที่เกมรับลูกโยกแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็น่าจะโดนแบบโดนเละด้วยครับวันนี้หนึ่งตัวจัดหนักจัดเต็มครับจัดไปที่ทัพฝอยทองทั้งใจครับชอบตามมาทุกท่านสวัสดีครับ